ยิ่งคุณเข้มแข็งเขายิ่งอ่อนแอมากขึ้น เขาอ่อนแอในเรื่องอะไร ขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุไฟ พลังงานของคุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ sensitive ความรู้สึก sensitive มากๆนะคะ สวิงไปมาแคร์ความรู้สึกของคนอื่น รักใครรักจริง เวลารักก็จะมีความหึงหวง มีความระแวงนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ใช่คนดุ ไม่ใช่ แต่เป็นคนที่ไม่ใช่คนดุ ไม่ใช่คนโวยวายนะคะ หึงเงียบ หวงเงียบ คิดเอง เครียดเอง ไม่ได้บอกใคร อารมณ์ค่อนข้างสวิง แต่ว่ามีความอดทนนะคะ อดทนมากๆ ทนจนถึงที่สุด แล้วก็เวลาที่มีเรื่องที่ไม่สบายใจ พลังงานของคุณไม่ชอบการทะเลาะ แต่เลือกที่จะร้องไห้ เลือกที่จะเศร้า เลือกที่จะเจ็บปวดตามลำพังนะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่เซนซิทีฟ แต่ก็เป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีนะคะ อ่อนไหวได้ คิดมากได้ แล้วก็ลุกขึ้นได้เหมือนกัน เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่คุณยิ่งเข้มแข็งเขายิ่งอ่อนแอเขาคือใครนะคะ ใครที่หากว่าคุณเข้มแข็งเขาจะอ่อนแอนะคะ สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Fool พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน พลังงานของคนราศีพฤษภ เป็นคนนิ่งๆ ใจเย็น พูดเพราะใจดีนะคะ บุคลิกคล้ายกันเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเชื่อในผลกรรมเวรกรรม เป็นสายมูเหมือนกันทั้งคู่ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ลึกลับเหมือนกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่หัวโบราณหน่อยๆก็ได้ เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่อินเทรนด์สมัยใหม่อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชีวิตเรียบง่าย บางครั้งก็อาจจะดูจืดชืดด้วย ไม่ชอบการผูกมัด ความใจเย็นของเขาบางครั้งอาจจะเย็นเกินไปจนเหมือนเย็นชาชาเย็น จืดชืด ชีวิตไม่มีสีสัน ความรักไม่มีรสชาติก็ได้นะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ เหมือนไม่พร้อมสักที รอคอยเฝ้ารออะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ชัดเจนสักที อาจจะเป็นเพราะพลังงานของเขาเหมือนกับคุณยังอยู่ตรงนี้ คุณไม่ได้ไปไหน คุณรักเขา รักมากๆด้วย ยังไงคุณก็ไม่ทิ้งเขา ยังไงคุณก็ขาดเขาไม่ได้ พลังงานของเขาก็เลยเหมือนแทบจะไม่ได้โฟกัสอยู่กับความรัก ดูแลเทคแคร์ใส่ใจก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากหรือว่าไม่ได้เพียงพอเท่าที่คุณต้องการนั่นเอง เรามาดูกันว่าทำไมเวลาที่คุณเข้มแข็งเขาจึงอ่อนแอนะคะ เพราะอะไร หากว่าคุณเข้มแข็งมากขึ้น เขากลับกลายเป็นอ่อนแอเพราะอะไรนะคะ ความเข้มแข็งความอดทน การอยู่ได้ การต่อสู้ตามลำพังนะคะ การเอาชนะ หากว่าคุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณก็ไม่ต้องง้อเขา คุณก็ไม่ต้องใส่ใจเขา คุณก็ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจจากเขา นิ่ง อ่านใจยาก คาดเดายาก ปิดกั้น ไม่รู้ว่าลึกๆในใจคิดอะไร ไม่อ่อนโยน ไม่อ่อนไหว ไม่อ่อนแอ เหมือนเคยนะคะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวัง ผิดหวัง คาด คาดไม่ถึง คิดผิด แล้วก็ความลับนะคะ อ่านใจไม่ได้นั่นเอง หากว่าในตอนนี้นะคะ คุณอารมณ์หวั่นไหว สวิงไปมา เขาชินกับความรู้สึกตรงนี้ เขาชินกับคุณขาดเขาไม่ได้ คุณรักเขา ชีวิตของคุณผูกติดไว้กับเขา คุณหวงแหนเขา เขามีค่าสำหรับคุณมากๆ หากว่าวันหนึ่งที่คุณเข้มแข็ง สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขารู้สึกจะกลับกัน จะตรงกันข้ามกันนั่นเอง เขาคิดว่าคุณขาดเขาไม่ได้ แต่วันหนึ่งที่คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณสามารถอยู่ได้ ต่อสู้ฝ่าฟันด้วยตัวเอง ไม่ง้อเขา นิ่งเงียบ ไม่ร้องไห้ ไม่ฟูมฟาย ไม่อ่อนแอ ไม่ ใส่ใจ ไม่เรียกร้องอะไรจากเขา นั่นคือวันที่เขาจะกลับกลายเป็นคนที่อ่อนแอ เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความน่าสนใจที่จะดึงดูดใครเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมด้วยนั่นเอง ความเรียบง่ายบางครั้งดูจืดชืด บางครั้งก็ดูน่าเบื่อในชีวิตของเขานะคะ หากว่าวันหนึ่งคุณไม่สนใจ คุณเข้มแข็ง คุณไม่ง้อ คุณสามารถเดินได้ อยู่ได้ ใช้ชีวิตอยู่ได้ ด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ง้อเขา เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร ภายใต้ความนิ่ง ภายใต้ความเข้มแข็งนั้น คุณเก็บซ่อนอะไรไว้ วันที่เขาอ่านใจคุณไม่ออก วันที่คุณไม่อ่อนแอเหมือนเคย วันที่คุณไม่ไล่ตามเขาเหมือนเคย คือวันที่เขาจะสับสน วันที่เขาทำตัวไม่ถูก แล้วก็ทำใจไม่ได้ เขาจึงยิ่งอ่อนแอหากว่าคุณเข้มแข็งไม่ง้อเขานั่นเองนะคะ